เอาทักทายกัน เราสองคนดื้อเหมือนกันเลย ชลินคะชลินยิ้มหวานอุ้ยขั้นเขียวละ
แย่งกันแล้วครับ แย่งกันแล้วครับ
ขั้นเขียวแล้ว ลูกสาวข่อย นี่ ไหนมันอ่านว่าไงบล็อกบล็อกบล็อกลองเสียงบล็อกบล็อกดูสิ บล็อกบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกบล็อก เปิดได้ไหมคะ นี่ นี่บล็อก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 
บ๊ายบาย จุ๊บ
ถูแล้วระบายไปเลยลูกระบายไปเลย ถูถู จับไม้จับสีไม้ถูถู เจ๊เจ๊ เพื่อนเพื่อนเชอรินมาแล้ว เชอรินจะเล่นสไลเดอร์เหรอคะไปเชอรินไปเล่นกับเกลเกลปะ ฮะ เราไม่ท้อแต่เราถือลูกท้อ ลูกท้อของเรา เอ้ยหนูเอาไข่เหรอ เชอรินชอบลูกท้อเหรอ เชอรินนั่งดีๆเชอรินชอบลูกท้อไหม มีกุ้งกุ้งด้วยอ่ะนั่งลงนั่งลงเล่นด้วยกัน อ่ะนั่งลงเล่นด้วยกันเอา เชอรินไปไหนแล้วนะเชอรินไปไหนแล้วนะ เชอรินห้ามแกล้งเพื่อนนะ เชอรินไม่แกล้งเพื่อนนะโอเคไหม อ๋อเจ้ากับเชอรินเหรอบอกเชอรินขอ โอโซนขอหน่อย แก้วแก้วมานี่หน่อยแล้ว มันไม่ใช่ไมโครโฟนนะคะ
เชอรินงง
ป้าดูโอโซน ครูป๊อปดูโอโซนนั่งชิวๆโอโซน โอโซนนั่งชมรถ
ชมวิว ซีวิวซีวิว
ซีวิว แน่ดูบ๊อกบ๊อกด้วยกันเหรอดูบ๊อกบ๊อกเหรอ พากันดูบ๊อกบ๊อกเหรอคะ หนูดูบ๊อกบ๊อกเหรอคะ นี่โอ้ชลินจะดูบ๊อกบ๊อกเหรอให้อุ่นดูด้วยให้อุ่นดูด้วย นี่นี่ดูด้วยกันเลยน้องแก้วแก้ว เชลินไม่เสียงดังนะคะเราเป็นผู้หญิงไม่เสียงดังนะคะ ตะเอ ตะเอตะเอตะเอ ตะเอตะเอตะเอ เอาแก้วแก้วเอากล้วย ที่เพื่อนหน่อยปะคุณเอาไหมค่ะคุณดูนั่งลงเล่นกับคุณเด้อ ก็อยากหาคุณครูเหรอ จะดูเชอรินทำอะไรนะเชอรินจ้าเอ นี่ไหนเพื่อนหายไปไหนหมดแล้วนะ เพื่อนไปไหนนะมาเล่นกับเชอรินนะ เอาขอเชอรินคิวแรกได้ไหมคะ เดี๋ยวพวกหนูค่อยไปนั่งอ่านกันนะเดี๋ยวคุณครูให้ไปล้อมวงอ่านหนังสือนิทานนะเดี๋ยวแกพาเพื่อนไปเล่นเลโก้ ตัวยาวคนนี้